เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับ Iron คอท วันนี้เราอยู่ในเกมเออไม่ได้อยู่ในเกมนี่หว่า <laughs> เราอยู่ในรายการ Battle Royale นั่นเองครับผมนะอ่าอันนี้ก็เป็นรายการใหม่สำหรับช่องของเรานะครับโดยรายการนี้นะครับก็จะเป็นการอ่าที่ผมเนี่ยจะมาหมุนหมุนหมุนนะครับในโปรแกรมหมุนวงล้อ แล้วมาดูกันนะครับว่าประเทศไหนเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยนะครับจะอยู่รอดไปประเทศสุดท้ายเพราะฉะนั้นนะครับไปลุยกันเลยครับผมนะอ่าโดย ยุคแรกนะครับที่ผมจะทำก็คือยุโรปนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หรือก็ถ้าตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองครับผมไปครับหมุนครับ เอาละนะเรามาดูกันนะครับว่าประเทศไหนนะครับจะไปเป็นประเทศแรกและนั่นก็คือ เรียบร้อยครับผมนะเซอร์เบียนะเรียบร้อยครับหายไปซะอ่าตอนนี้เซอร์เบียหายไปแล้วนะครับสังเกตดูจะไม่เห็นแล้วไปต่อครับผมอย่ารอช้าปรากฏว่าออกมาแล้วผู้ที่ไปนั่นก็คือสวีเดนนะครับผมเรียบร้อยฮะสวีเดน โดนนอร์เวย์กับรัสเซียแดกเข้าไปครับเอาละต่อไปครับอย่ารอช้าครับไปต่อครับผมนะท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไหนจะชนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาโปรตุเกสครับโดนสเปนหวบไปซะ เรียบร้อยครับผมนายโรนัลโดจะเอ่ออยู่รอดไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ไปต่อครับผมนะหมุนอีกครั้งหนึ่ง ผู้ที่จะไม่รอดอีกคนหนึ่งก็คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับผมนะเรียบร้อยฮะปิดฉากนะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในที่สุด มากันต่อครับผมดูครับว่าประเทศไหนจะเป็นประเทศต่อไปครับและนั่นก็คือโอ้โหสหราชอาณาจักรครับ เรียบร้อยลาก่อนเป็นของฝรั่งเศสไปแล้วนะครับอุ้ยนโปเลียนจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้โหตอนนี้ฝรั่งเศสกำลังยิ่งใหญ่เลยประเทศต่อไปก็คือ อ้าวเกือบฝรั่งเศสแล้วเมื่อกี้ อ่าอิตาลีครับไม่รอดครับผมอ่ะโอ้โหตอนนี้จักรวรรดิฝรั่งเศสกลับมาแล้วนะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะจักรวรรดิฝรั่งเศสครับผม เอาครับผมต่อไปนะครับก็คือประเทศนะครับนอร์เวย์นั่นเองตอนนี้ก็โดนรัสเซียฮวบไปที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยรัสเซียเขาก็ใหญ่นะเนี่ยตอนนี้เนี่ยเออรัสเซียกับฝรั่งเศสนะครับเอาละต่อไปนั่นก็คือ เอ่อ อะไรวะประเทศอะไรเนี่ย อ๋อบัลแกเรียครับแตกแล้ว โอเคครับอย่ารอช้าไปต่อครับผมและนั่นก็คือนั่นก็คือ สเปนครับผมเฮ้ยฝรั่งเศสแม่งเอาว่ะเอาแล้วครับตอนนี้ฝรั่งเศสเอาสเปนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจักรวรรดิฝรั่งเศสกลับมาแล้ว ประเทศต่อไปนะครับที่จะไม่รอดแล้วโดนฮวบก็คืออ้าว อ้าวเฮ้ยฝรั่งเศสไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหโดนเยอรมันฮวบไปแล้วนะครับค่อนข้างเยอะเลย เอาล่ะครับไปต่อครับผมมหาอำนาจกลางยังอยู่ครบและคนต่อไปนั่นก็คือ กรีกครับผมนะโอ้โหไม่รอดครับ ปิดฉากตำนานสามร้อยสปาร์ตันนะครับเอาละ ไปดูกันต่อครับจังหวะนี้เฮ้ยออตโตมันครับคนป่วยแห่งยุโรปไม่ได้ป่วยแล้วนะเพราะมึงไม่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยโรมาเนียมาว่ะเฮ้ยโรมาเนียเขามาเงียบนะ ไปกันต่อครับจังหวะนี้อย่าให้เสีย และโอ้ โอ้โหไปเลย มอนเตเนโกรครับ โอ้โหตอนนี้อัลเบเนียจะกลายเป็นกรีกแล้ว เอาล่ะครับคนต่อไปนะครับที่จะเกมก็คือออสเตรียฮังการีครับมหาอำนาจกลางจะไปหมดแล้วนะจังหวะนี้ โอเค เอาล่ะครับผมหมุนกันต่อครับหมุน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 ไอ้เหี้ยไม่ใช่บาคาร่านะหมุนอยู่ได้ เอ้ารัสเซียครับ รัสเซียไม่รอดครับผมรัสเซียแตกครับอือหืออย่างใหญ่ไปแล้วนะครับตอนนี้ คนต่อไปถ้าเดนมาร์กมันพลิกมาชนะได้จะหามากเลยเนี่ยอ้าวกำลังพูดเดนมาร์กครับไปแล้วครับเรียบร้อยโดนเยอรมันหวบไปในที่สุดนะครับเดนมาร์กก็ ไม่รอดตามระเบียบนะครับต่อไปครับคนที่จะไม่รอดนะครับก็คือ อาเบเนียครับผมนะโอ้โหอาเบเนีย เรียบร้อยครับผมนะเอาละเหลือสองประเทศสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมคิดว่าใครจะชนะครับระหว่างเยอรมันกับโรมาเนียและผู้ที่ได้รับชัยชนะนั่นก็คือ เฮ้ยโรมาเนียนะครับเป็นผู้ปิดฉากสงครามครั้งนี้ครับผมนะโรมาเนียรวมยุโรป โอ้โหเชื่อแม่งอย่างพีกอ่ะเอาละครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม